ผมกราบสวัสดีนะครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับเซลซันครับกับเพจ Ford Ranger by เซลซันครับ และช่อง YouTube Ford Ranger by เซลซันเช่นกันครับวันนี้ผมจะพามารีวิวไม่ใช่สิวันนี้จะพามาดู Raptor คันนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยว่าเขาให้อะไรกันมาบ้างนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปชมรอบคันเลยไป เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับ Ford Ranger Raptor คันนี้นะครับ รอบๆคันภายนอกดูแบบบึกบึนมากอย่างนี้เราอยากรู้ไหมครับว่าเขาให้อะไรกันมาบ้าง เดี๋ยวผมพาไปดูแต่ละจุดเลยนะครับผม Ford Ranger Raptor คันนี้ครับ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ครับมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะครับ สวยงามครับส่องสว่างทั้งกลางวันและกลางคืนเลย ส่วนข้างล่างนะครับเป็นไฟโปรเจคเตอร์ของ Fog Lamp นะครับตรงนี้ก็จะมีช่องแรมแอร์ให้ลมผ่านเข้าได้สะดวกนะครับ ลมก็จะผ่านมาปาอยู่ประมาณช่วงของ อ่าตรงคิ้วล้อแถวๆนี้นะครับ ทำให้รถเนี่ยลู่ลมแล้วไปได้เร็วนะฮะ ศูนย์ถึงร้อยนี่ใช้เวลาประมาณแค่สิบวิเอง แล้วก็มาดูในส่วนของด้านข้างนะครับผม ด้านข้างตรงนี้เคยเห็น เอ็กซ์ แอล ที ที่เขาแต่ง wide body กันไหมครับ นี่คือต้นแบบของ wide body นะครับผมคือ Raptor นั่นเองดูใหญ่และบึกบึนนะครับแข็งแรงทนทานครับ แบบนี้คือไม่ต้องแต่งนะครับได้มาจากโรงงานแบบนี้เลย ทั้งคิ้วล้อทั้งแก้มข้างตรงนี้จะดูใหญ่และบึกบึนโดยความที่เป็น Raptor ของเขานะครับ โอเคครับล้อแม็กตรงนี้ครับให้มาเป็นล้ออัลลอยขนาดสิบเจ็ดนิ้วนะครับ สองแปดห้าทับเจ็ดสิบ ขอบสิบเจ็ดครับ ขนาดยางนี้จะดูใหญ่และสูงมากเลย ด้วยความที่เป็น Raptor เนาะกระบะที่ใหญ่ที่สุด ในแบรนด์ Ford ของเรานะครับผมและแบรนด์อื่นๆก็ยังถือว่าใหญ่กว่าอยู่นะฮะ ต่อมาครับมาดูกันตรงที่บันไดข้างนะครับ บันไดข้างตรงนี้เป็นบันไดข้างเหล็กนะครับ ยิงทราย ดูตรงนี้ครับผมจะค่อนข้างจะละเอียดเลยนะฮะ เขาเป็นการทำสียิงทรายมานะครับ พ่นสีดำด้านครับ โอเคมาดูส่วนกันของ ด้านล่างนะโช้คอัพกันดีกว่า คันนี้ครับขึ้นชื่อเรื่องช่วงล่างนะครับกระบะที่บินได้ อยากดูไหมครับทำไม Raptor ถึงเป็นกระบะที่บินได้เนี่ยเขาเป็นมาจากอลูมิเนียม forged นะครับ เป็นระบบแบบ double wishbone นะครับผมโอ้คิดนานนิดนึงเนาะ ช่วงล่างตรงนี้เขาจะให้มาเป็นโช้คของ Fox นะครับ โช้คของ Fox นี่ออกแบบมาจากทีม Ford Racing Team เลยนะครับ ตรงนี้เนาะโช้คอัพแล้วก็สปริงนะฮะ Raptor คือจะได้เป็นโช้ค Fox เลย เขาเรียกได้ว่าเป็นที่สุดของโช้คอัพเนาะ Raptor คันนี้ โอเคครับมาดูกันส่วนของ ด้านท้ายกันบ้าง ด้านท้ายตรงนี้นะครับของ Raptor ยังเป็นไฟท้ายแบบหลอดไส้อยู่นะฮะ และกันชน Raptor ครับมีเซ็นเซอร์ด้วย เหมือนใน Wildtrak และ เอ็กซ์ แอล ที เนาะ มีกล้องอยู่ตรงโลโก้หลังด้วยนะครับเวลาเราถอยหลังเราก็จะเห็นกล้องนะฮะ เห็นข้างหลังเห็นกล้องนั่นแหละ แล้วก็ห่วงตรงนี้นะครับสามารถลากจูงได้ถึง สามจุดแปด ตันเลยทีเดียวเชียว ส่วนมาดูในกระบะท้ายกันบ้างครับ กระบะท้ายตรงนี้ liner มาจากโรงงานเลยนะครับผมพร้อมกับช่องต่อไฟ สิบสอง โวลต์ครับ ไม่พอครับ ตรงนี้ไฟเบรกดวงที่สามของเราสามารถส่องสว่างมาที่กระบะท้ายได้ด้วย ตรงที่ไฟเบรกนะครับ อันนี้คือรอบคันภายนอกแบบไม่ละเอียดนะครับคร่าวๆมาดูส่วนกันภายในกันบ้างครับ ภายในคันนี้ครับผม ได้มาเป็นเบาะหนัง หนังกลับนะครับสลับกับ Alcantara ครับ แล้วก็เดินด้ายเป็นสีน้ำเงินนะฮะ ออกทรงสปอร์ตเลยนะครับ เบาะตรงนี้ครับให้มาเป็น Alcantara นะครับเบาะหนัง กลับนะครับสลับกับ Alcantara เป็นเบาะตรงนี้ปรับสามารถปรับได้ประมาณหกทิศทางนะครับ นี่ครับเป็นไฟฟ้าทั้งหมดเลยเนาะ ดูส่วนของพวงมาลัยครับก็ไฟฟ้าเช่นกันครับพวงมาลัย power ไฟฟ้า ตรงนี้เขาให้ paddle shift มาด้วย paddle shift ตรงนี้ทำมาจากอลูมิเนียมฟอร์ดนะครับผม แข็งแรงและน้ำหนักเบาครับ มาดูส่วนของเกียร์กันบ้างนะครับผม ในส่วนของเกียร์นะครับเกียร์อันนี้เป็นเกียร์ออโต้สิบ speed ครับ ที่มีอยู่ใน Ford Mustang เลย เกียร์ในระดับที่ Ford Mustang มาอยู่ในรถ Raptor ที่ใหญ่ที่สุดแบบนี้ผมว่ามันคุ้มราคาแล้วล่ะครับ โอเคมาดูในส่วนของ ด้านหลังกันบ้างครับ ด้านหลังคันนี้ เดี๋ยวผมจะลองขึ้นนั่งให้ดูนะครับ ความกว้างขวางนี่บอกได้เลยว่า บอกตรงๆเลยนะครับ เท่ากับ Wildtrak เลย ห่างสี่เซนเท่ากันครับ ข้างหลังตรงนี้ก็จะมีช่องให้เก็บของได้นิดหน่อย แล้วก็มีตะขอไว้เกี่ยวเสื้อผ้าอยู่ข้างหลังด้วยนะครับ ตรงนี้ครับ อาจจะมืดนิดนึงเนาะ ตอนนี้ประมาณทุ่มหนึ่งละ ตรงนี้ไว้เกี่ยวเสื้อผ้าได้นะครับผม ไว้ห้อยเสื้อผ้าเนาะ และตรงกาบประตูข้างครับ ตรงนี้เขาก็จะแถมมาให้เป็นจากโรงงานเลยนะครับผม เป็น soft touch ครับ เดินด้ายสีน้ำเงิน สไตล์ของ Raptor เช่นกันครับ โอเคครับ พาชม Raptor คันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับผม ตอนนี้ Raptor คันนี้สนนราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ สีเทาดำเพิ่มเงิน หนึ่งหมื่น บาท โอเคครับผม ก็วันนี้ผมพามาดู Raptor แบบคร่าวๆรอบคันนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้ทางแฟนเพจ Facebook Ford Ranger ไฟเซซันครับ ไม่ใช่ไฟครับ Ford Ranger by เซซันครับ และไลน์ติดต่อของผมนะครับ S U N T O สี่สี่ตัวครับ หรือโทรเข้ามาสอบถามโดยตรงกับผมได้เลยครับสำหรับโปรโมชั่นของคันนี้นะครับ ศูนย์หกสี่ หกสี่หกสาม ศูนย์แปดสอง ครับ เซลซันจาก Ford New Era รามอินทราครับผม วันนี้ก็พามาดูรอบคันเพียงคร่าวๆเท่านี้นะครับผม ก็สวัสดีครับ